สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้ามาอุดหนุนหน้าร้านนะคะ จะพาชมนะคะว่ามีบอนสีตัวไหนบ้างนะคะ ต้นนี้มีนามว่าธาตุบางแก้วนะคะ หน้าชมพูนะคะ โตมาก็จะหน้าชมพูแล้วก็จะออกเข้ม เข้มไปสีม่วงเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ต้นแม่ แล้วก็ต้นนี้นะคะ มีนามว่าปานตะวันนะคะ ปานตะวันแล้วก็ มณีล้อมเพชรแผงนะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝัน แม่สวยมากๆเลยนะคะ ลูกผ่าออกมาแล้วด่างป้าย ป้ายสวยมากๆนะคะ สวยจึ้งมากๆเลยนะคะ ด่างมากเลยค่ะ สวยมากๆเลย แล้วก็มีเมืองนครชุมนะคะ เมืองนครชุมสวยมากๆเลยนะคะ ดูความสวยของเขานะคะ ต้นแม่ฟื้นแล้วนะคะที่บ้านนะคะ พร้อมลงหัวให้ทำจำนวนอีกนะคะ ต้นนี้มณีมรกตนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มณีมรกต แล้วก็มีบอนหูช้างด่างขาวนะคะ ต้นต้นน้องนะคะ อันนี้ต้นพี่นะคะ ต้นพี่ต้นใหญ่นะคะ แล้วก็มีฟิโลหูช้างด่างขาวนะคะ ฟิโลหูช้างด่างขาวเปิดด่างแล้วนะคะ ต้นนี้ด่างสวยมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ลูกค้ามาอุดหนุนแล้วนะคะ มีเจ้าของแล้วนะคะ พร้อมย้ายบ้านนะคะ ไปอยู่บ้านใหม่นะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ